งก์ชันให้เป็นช่องใส่ cosmetic เปิดมาสาวๆ สามารถหยิบลิปสติกนะคะ เติมเติมลิปเติมปากได้เลยนะคะ เติมแป้งก็ได้มีช่องใส่ตลับเครื่องสำอางให้ หรือจริงๆ ลูกค้าจะเอาไว้ใส่เป็นแบบพวกใส่ชาร์จหูฟัง power bank ก็ได้นะคะ พื้นที่ด้านหน้าใหญ่โตมากใส่ได้อีกของเยอะแยะหน้ากากอนามัยนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ได้เลย ช่องยังอีกกว้างมาก อันนี้เป็นช่องด้านหน้านะคะ แต่ที่เด็ดกว่าช่องด้านหน้าคือช่องตรงกลางค่ะ รุ่นนี้นะคะ จะมีซิปตรงกลางแบบนี้นะคะ เปิดมาให้ดูช่อง น้องมีช่องฟังก์ชันการจัดเก็บแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ฟังก์ชันนี้ Hadara Only นะคะ มีช่องซิปช่องล้วงอเนกประสงค์นะคะสองช่องตรงนี้จะเป็นช่องยางยืดลูกค้าจะเอาเป็น Notepad หรือว่า iPad หรือว่าเป็นอ่าเอกสารต่างๆ มาใส่ไว้ตรงช่องนี้ก็ได้เรามีตัวยางยืดให้แต่ว่าเราจะไม่ติดก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเราสามารถปรับสลับเป็น iPad ก็ได้ใช่ไหมอันไหนลองดูซิอ่ะ iPad mini ก่อนอ่ะเป็นตรงนี้แล้วเราก็ปิด ปิดน้องไว้แบบนี้นะคะ เป็นช่องให้ iPad mini อย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้ iPad ใส่ได้ไหม ลองดูมา iPad นะคะปึ๊บ ตรงนี้มันจะเป็นยางยืดนะคะ ก็คือเราสามารถยื่นน้องมาติดได้ ติดได้ไหมเอ้ยมันไม่ได้หรอกอ่ะ ตรงนี้ มันจะเอาไว้ใส่เป็นน่าจะเป็นเน้นเป็น iPad mini มากกว่านะคะ แต่ iPad ก็สามารถเสียบได้แต่ว่าเราจะไม่เน้นเอายางยืดมารัดเนาะอ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้หมุนมานะคะ จะเป็นช่องนะคะ ช่องล้วงอเนกประสงค์สองช่อง ช่องเสียบปากกา และด้านข้างทั้งสองฝั่งจะมีช่องยางยืดตรงนี้ ซึ่งเห็นไหมขนาดนิ้งพลิกกระเป๋ามา โชว์หน้ากล้องด้านข้างของยังไม่หล่นออกเลยนะคะ เพราะว่าในทุกๆอย่างเรามีช่องเก็บให้หมดนี่คือกล่องแว่น กล่องแว่นนะคะ แว่นกันแดด สามารถใส่ได้หรือใครจะใส่เป็นกล่องยานะคะ หรือ hand cream โอ้โห กระปุกยาขนาดนี้ยังสามารถใส่ได้ สายจุจริงๆ สายจุสายแบกห้ามพลาดเลยนะคะ ช่องขนาดความกว้างมากๆนะคะ สามารถใส่ได้หลายอย่างนะคะ ก็เราอาจจะเอาเป็นอะใส่มาทั้งหมดนี้เลยก็ได้หยิบมาทั้งหมดเลยนี่ค่ะ จริงๆ ด้านข้างเนี้ยเราใส่เป็นร่มก็ได้นะ นี่ นี่นะคะอ่ะให้ดู ตรงช่องยางยืดเนี้ยเราใส่ร่มก็ได้เห็นไหมพอเรามีแบบว่ามีอ่ะเดี๋ยวเอา iPad ออกก่อน พอเราหมุนกระเป๋าแล้วมันจะแบบว่า เห็นไหมนิ้งเอ็นอย่างนี้มา ร่มเขาก็มีที่เก็บของเขานะคะ ไม่เอ็นตกเลยใด ๆนะคะ แบบนี้นะคะ ช่องจัดเก็บดีมากสายแบกสายจุห้ามพลาดนะคะ เป็นทรงโถที่สะพายออกมาแล้วสวยมากๆด้วย ตรงนี้เราสามารถหยิบร่มออกมาใช้งานได้เลยนะคะ ตัวซิปก็คือจะเป็นซิปตีด้านบนแบบนี้นะคะ ปิดปุ๊บเต็มช่องนะคะ ด้านหลังมีช่องซิปตีปิดเต็มให้แบบนี้นะคะ เปิดมาลูกค้าก็สามารถใช้เก็บโทรศัพท์มือถือ หรือจริงๆช่องนี้มันใหญ่มากพอที่จะใส่ iPad mini ได้เลยไหมลองเอา iPad mini มาใส่สิ มาลองให้ดูนะคะเผื่อใครมี iPad mini นี่ ใส่ได้สบายๆนะคะ ช่องนี้ใหญ่มากใส่ iPad mini ได้สบายๆ ไม่พอนะคะ ด้านข้างเนี่ย เรายังมีเป็นช่องแบบว่า ช่องล้วงตรงนี้ที่จุกจิกมากลูกค้าจะใส่ hand cream อะไรที่เราหยิบใช้บ่อยๆเร็วๆได้อีก คือฟังก์ชันดีมากค่ะ สิบห้า ช่องการใช้งานนะคะ สิบห้า ช่องการใช้งานกับ Classic หกสิบเจ็ด นะคะ ทรง tote ที่สะพายและดูสวย ดู lady ดูแบบว่า classy มีสไตล์แต่ว่าไม่ได้ดูแบบ luxury จนเกินไป หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นดีไซน์ทรงนี้ ต้นแบบน้องเขาคือ Prestige Number four เดี๋ยวขอ Prestige Number four หน่อยนะคะ Inspiration น้องมาจากรุ่นนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ความเป็น Prestige เนาะน้องเขาจะมีความอยู่ทรงมีการบุโครงน้ำหนักอาจจะมากกว่า แต่ก็จะได้ลุคที่สวยหรูดูแพงเหมือนกันนะคะ เราได้พัฒนาต่อยอดน้องมาเป็นทรง tote นะคะ ในดีไซน์ที่รับกันแบบนี้นะคะ Inspiration น้องมา แต่ว่าเราจะให้มันจะได้ความ casual ความสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ กับรุ่นนี้ Classic หกสิบเจ็ด นะคะ ตัวสายนะคะ จะเป็นสายสะพายนุ่มไหล่เพื่อสุขภาพ Signature ของ Hadara นะคะ กระจายน้ำหนักได้ดี นิ่มไม่บาดผิว สะพายยังไงก็สบาย เป็นผ้า deluxe ไนลอนในตระกูลคลาสสิกนะคะ รุ่นนี้จะเป็นผ้า deluxe ไนลอนสามารถกันน้ำได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ลุยฝนลุยหิมะได้สบายๆ ใช้งานดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ ใครที่มีกระเป๋า Hadara cross body เยอะแล้วนะคะ คาดอกเยอะแล้วสะพายไหล่เยอะแล้วลองมาดูเออเป้เยอะแล้ว ยังไม่มีสะพายไหล่ไซส์ใหญ่ลองมาดูใบนี้ดูนะคะ เดี๋ยวนิ้งจะสะพายให้ดูทุกสีนะคะสำหรับคลาสสิกหกสิบเจ็ด เรามีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีนะคะ ห้า สี สีที่นิ้งสะพายอยู่คือสี nude brown นะคะ สี nude brown มันจะออกแบบน้ำตาลเอ่อไม่โทนน้ำตาลนะ มันเรียกว่านูดอะเป็นสีนูดละกันนูดออกครีมอมเทาๆนะคะ สวยมากนะคะ แต่เรายังมี nude gray ด้วยนะคะ มันจะมีความแบบอมฟ้าขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ เดี๋ยวจะสะพาย nude gray ให้ดูนะคะ อ่า นี่นะคะ สะพาย nude gray ให้ดูสวยไหมคะ สีนี้ก็สวยนะคะ ใครที่ยังไม่มีโทน nude gray นิ้งว่าจัดใบนี้ไปก็ได้เพราะว่าน้องเป็นไซส์ใหญ่เนาะ มันก็จะแตกต่างจากไซส์ S ที่เป็นทรงสว่าง มันจะให้อีกลุคหนึ่งนะคะ เป็นโทนสว่าง ใครที่กำลังหากระเป๋าสะพายไปทำงานนะคะ หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวชอบสะพายเป็นทรง tote ใบนี้รับรองจุได้ทุกอย่างไม่ขาดอะไรแน่นอนนะคะ ไม่ขาดอะไรแน่นอน สวยมากนะคะ มาถัดมาค่ะ สี Arctic Ocean นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าไซส์ใหญ่นะคะ เป็นโทนสีอ่าสีกรมเนาะ เราเรียกว่าสี Arctic Ocean สีเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกแบบสุขุมสงบมีสไตล์ แล้วก็มีความดูเป็น professional ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานสาย consult สายการเงินสายบัญชีอะไรอย่างเงี้ย อยากได้กระเป๋าโทนสีที่เหมือนแบบเหมือนเพิ่มความน่าเชื่อถือนะคะ นี่แนะนำเป็นสีกรมเนาะ เพราะก็เป็นสีที่เหมาะกับสายงานด้านการ consult ด้วยนะคะอ่าก็จะเป็นสีกรมนะคะ แล้วก็โทนสีอ่า dark brown น้ำตาลเข้มก็มีนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ แล้วดีไซน์น้องเขามันไม่ดูตัน มันไม่ดูแบบดูเออเขาเรียกว่าอะไรอะดูตัน เพราะว่าทรงมันจะมีปีกตรงนี้ออกมา และรับเป็นตัวตัดขอบตรงนี้ทำให้ตัวกระเป๋าไม่ดูตันนะคะสะพายออกมาแล้วดูผอม เราดูผอม แต่กระเป๋าก็ไม่เกะกะด้วยมันเป็นไซส์ใหญ่แต่ว่าด้วยดีไซน์ shape ที่มันขึ้นมาแบบนี้มันรับกับช่วงต้นแขนเรานะคะ เวลาเราสะพายแล้วสบายไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นสี Arctic Ocean เอ้ยไม่ใช่สี Dark Brown และสีสุดท้ายสีดำนะคะ สีดำก็ดำเข้มเลย ใครที่อยากได้สีที่ไม่คิดมากใช้ง่ายๆ ลุยๆ สบายๆ เข้าได้กับทุกชุดนะคะ ก็จัดสีดำไปไปได้เพราะว่าเป็นสีเท่ สีหรู สีคลาสสิก สีที่ใช้ได้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสีดำเนาะ